เห็นตั้งแต่ต้นปีถึงตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่นะคะเราเองเนี่ยมีปัญหาเชิงโครงสร้างเยอะในแง่ของเศรษฐกิจไทยอันนี้มันก็สะท้อนภาพใหญ่เศรษฐกิจไทยว่าวันนี้เนี่ยคนมันไทยแบ่งนี้กันเยอะคอนซัม p t i o n ก็น่าจะโตยากเอกซ์พอร์ตก็คงก็ก็อาจจะยังโตได้แต่คงไม่สามารถที่จะไปแข่งขันได้แบบได้สมบูรณ์กับกับต่างประเทศได้นะครับหรือว่าลงทุนให้กับชมไม่ต้องพูดถึงโอกาสที่โตก็ยาก เราอาจจะเห็นว่าพุ้นไทยไม่ไปไหนเลยนะคะค,คือย้อนหลักกลับไป m, 10ปีตั้งแต่ m, ปี2014เราก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะเรามีความเสี่ยงไหมที่อีก10ปีข้างหน้าเราก็จะอยู่อย่างนี้แหละคือถ้าเกิดเราพูดกันตามตรงนะก็ผมก็คิดว่ามันก็ยังอาจจะยังเป็นอย่างนั้นอยู่เว้นแต่ว่ารัฐบาลจะสามารถที่จะผลักดันอะไรใหม่ๆได้แต่จริงๆคือถ้าดูบริษัทจดทะเบียนจริงเนี่ยผมว่าบริษัทจดทะเบียนไทยมีข้อดีข้อหนึ่งข้อดีก็คือว่าเงินเงินเยอะมาก เงินสดในบาลานซ์ชี้อ่ะผมเข้าใจว่าในในแง่ของมเนจเดนต์หรือผู้บริหารตัวนี้เนี่ยโอ,โ,อโอ้ฉันมีเงินแหละแต่ฉันจะไปทําอะไรดีหรือจะไปลงทุนดีอะไรดีให้มันแบบมันสกเร็นเนี่ยผพราว่าโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่ยังยากอยู่แต่ถามว่าเราจะหบดอนาคตขนาดนั้นไหมผมว่ามันก็ไม่ขนาดนั้นนะนะครับเพราะว่าอย่างตัวเลขนองเที่ยวเนี่ยเราก็บอกตามตรงว,ว่ามันก็เป็นสัญ,ญญาณที่ดีขึ้นต่อเน,นื่องนะครับและอย่างที่บอกไปคือประชากรโลกวันนี้มันคือประมาณสัก8พันล้านคนคะนะครับ แล้วถ้าเกิดไปดูหนึ่งในสามเนี่ยอยู่ใกล้ใกล้ๆประเทศไทยเลยะนะนักท่องเที่ยวต่างชาตของเราคือสี่สบล้านคนแต่คุณต้องไม่ลืมนะครับว่าตลาดเนี่ยตลาดการท่องเที่ยวทั้งโลกคือแป0พัล้านโหแปลว่าอัพไซด์ม,มันมหาศาลนะครับแล้วผมเชื่อว่าประเทศไทยก็เป็นหนึ่งใน destination นต้นของของโลกที่คนอยากจะมาเที่ยวกันมาดูวัฒนธรรมมาดูค c u เจอร์กัน วันทานสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับคุณกีตาครับสวัสดีครับผ่านมาประมาณเข้าสู่เดือนที่3แล้วนะคะคมาเช็คอาการพุ้นไทยตอนนี้เท่าที่เห็นตั้งแต่ต้นปีถึงตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่นะคะคปีที่แล้วเราก็ลบ,บไปประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ปีนี้ตอนนี้ยนเยนดูเดชลบประมาณเกือบเกือบสี่เปอร์เซ็นต์อาการยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะอ่าก็จริงๆมันก็พอจะมีเหตุผลของมันอยู่นะครับในการอธิบายเรื่องของเออ่ performance ตลาดหุ้นไทยนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามองกันแค่เด็กเนี่ยมันก็อาจจะดูดูแล้วเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าอย่างที่คุณกีตาเรียนไปลบประมาณสักสี่เปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับอ่าทีนี้ถ้าเกิดเราวิเคราะห์กันเป็นรายเซกเตอร์เนาะนะครับหุ้นไทยเองเนี่ย อ่าเซกเตอร์ใหญ่ๆที่เรารู้จักกันดีก็พิกีต้าก็น่ารู้จักดีก็มันจะมีพลังงานใช่ไหมครับรองลงมาก็จะเป็นพวก uh, ธนาคารพาณิชย์นะครับมีค้าปลีกมีสื่อสารใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะไล่ลงไปก็จะเป็นพวกขนส่งบ้างอย่าง AOT ทนะครับ uh, ทีนี้เนี่ย,ป,ยปีนี้เองเนี่ยก็ถ้าเกิดเราไล่เซกเตอร์ขนาดใหญ่ก่อนนะครับอย่างเช่นตัวกลุ่มน้ํามันเนี่ยปีนี้ราคาน้้ามันก็ไม่ได้วิ่งไปไหนไกลใช่ไหมครับแม้อโปลกจะพยายามออกมา เรียกว่าจัดการเรื่องของซับไพบ้างนะครับมีการขยายะยวลาในการลดกำลังการผลิตออกไปนะครับแต่ถ้าเกิดเราสังเกตเลยดีๆราคาตลาดน้ํามันเองก็ไม่ได้รีแอคในทางที่บวกมากก็จะเห็นว่ามันก็แกว่งอยู่ในกรอบประมาณ70กอเหรียญข้างบนก็ขึ้นไปมาสัก9กากอเหรียญก็เต็มที่ก็อยู่ในกรอบตรงนี้นะครับฉะนั้นกลุ่มพลังงานเองวันนี้เนี่ยหรือแม้กระทั่งปีนี้เนี่ยมันก็ไปไม่ได้ไปไหนได้ไ,ดไดกลามากใช่ไหมครับทีนี้มาดูกลุ่มที่2มากอย่างเช่นธนาคารพาณิชย์ปีที่แล้วเนี่ย แม้หุ้นไทยจะลงนะลงประมาณ1ิบสิเแต่ปีที่แล้วเนี่ยถัดกลุ่มธนาคารพันธุ์นี้เป็นกลุ่มเดียวหรือว่าเป็นเซกเตอร์ขนาดใหญ่ที่ถือว่าเอาร์ฟอร์มได้นะครับแม้อาจจะลบนะแตล่ลบน้อยกว่าดัดชนีแล้วก็ลบน้อยกว่าหลายๆเซกเตอร์ด้วยปีที่แล้วเนี่ยสายเหตุหลักๆของกลุ่มธนาคารพันธุ์นี้เนี่ยก็เป็นที่ทุกคนก็ทราบกันว่าเงินเฟอ้อยังแรงอยู่ปีที่แล้วนะครับและแบงก์ชาติก็มีการเรียกว่าขึ้นออตราด,ดอกเบีย้ยครับดอกเบี้ยไทยก็ขึ้นมาทดสอบระดับประมาณสัก2.5%ในกด้ารน กลุ่มธนาคารพณิเยทเองก็ถือว่าเอนจอยกับเรื่องของส่วนต่างดอกเบีย้ยนะครับเราเห็นส่วนต่างดอกเบีย้ยของแบงค์ที่ปรับดีขึ้นต่อเนื่องซึ่งก็สอดคล้องกับกาไรของกลุ่มแบงค์ปีเอลไม่น่าเชื่อนะกลุ่มแบงค์เองเนี่ยถ้าเป็นดูเป็นลายตัวไปเราจะเห็นการโกธที่ดีมากนะครับอย่างบีเลเนี่ยปีแรกโตประมาณน่าจะเกือบ30 40ิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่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 ปล่อยนะที่เราจะเห็นกลุ่มขนาดใหญ่โตได้แบบการโตค่อนข,ข้างแรงแต่พอมาปีนี้เนี่ยภาพก็ดูต่างกันไปใช,ใช่ไหมครับภาพกลายเป็นว่าปีนี้ทุกคนบอกกันว่า ลดดอกเบีย้ยไหมใช่ไหมครับไอ้ที่แบงค์เคยเอนจอยมาทั้งปีเอ้ทั้งปีที่แล้วเนี่ยก็เริ่มไม่เอ็นจอยแล้วเอ๊ะจะลดดอกเบีย้ยไหมเพราะว่าอย่างล่าสุดเองเนี่ยก็สองสองเศษใช่ไหมครับทั้งอ่าคุณเศรษฐากับอ่ารอแรเวาต่เสพุธก็ออกมาคนนึงบอกว่าลดหน่อยคนคนึงก็บอกไม่ลดใช่ไหมแต่คือลดไม่ลดเนี่ยไม่ใช่ประเด็นที่ต้องมาดิสคัตกันแต่ประเด็นก็คือว่าดอกเบี้ยไทยอ่ะมันพีคแล้วใช่ไหมครับพราสิ่งที่แบงค์เคยเอนจอยมาเรื่องนิ้มมันมันจบแล้วไง ปีแล้วแบงก์เอ็นจอยกับนิมแต่ปีนี้คำถามคืออ่ะประเด็นบวกหรือว่าแคตตาลิสที่จะดันราคาหุ้นเนี่ยมันก็มันก็ยากแหละใช่ไหมครับคุณจะเล่นประเด็นนิมต่อก็ยากแล้วนะครับแต่ปีนี้แบงก์อะยังดีแหละในแง่ของฟันดัมเบนทัลนะครับแวร์ดูชันวันนี้แบงก์ก็เทรดตามบุกอยู่นะครับผลประกอบการปีนี้ที่บอรอพายประเมินไว้นเนี่ยก็ยังเห็นการเติบโตได้ประมาณ10%แต่มันไม่ได้มันไม่ได้เหมือนกับปีก่อนที่มันโตแบบ30-40%นะครับสามนทัลมันดี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ okay, ที่จะมาแบบ มันเหมือนแบบเหมือนเวลาคุณกีตาร์ถามผมอ้าวแบงค์วันนี้เป็นไงผมอาจจะบอกได้อ๋อมันมีประเด็นบวกเรื่องส่วนต่างดอกเบี้ยนิมยังดีอยู่แต่พอปีนี้พอถามเรื่องแบงค์เอ๊ะจะขึ้นจากอะไรมันไม่มีแค่ตลาดิี่จที่จะมาดันให้หุ้นมันขึ้นมันไม่มีนะครับอย้าสองเซกเตอร์ใหญ่มันมันมันหมดแล้วนะหนึ่งก็คือกลุ่มน้ํามันราคาน้ำมันก็ไม่ได้ไปไหนได้ไกลสองแบงค์ก็เนิ่งนิ่งๆแหละทุกคนก็มาเถียงว่าเอ๊ะดอกเบี้ยจะลดไหมอันนี้อันนี้อันนี้คงไม่คุยเนาะทีนี้มาดูกลุ่มขอคอมเมอร์สบ้างคอมเมอร์ส นะครับอย่างเช่นผลประกอบการไตรามาสี่รายงานมาเฮ้ยโอเคสัญญาณดี c p พอดีกว่าที่มันกมีข้อคัดการนะครับยอดขายต่อสาขาก็ยังโตได้ยอดขายต่อบ,บินก็ยังดีขึ้นจํานวนคนที่เดินเข้าร้านซเซเว่นเเว่นเนี่ยก็สูงขึ้นก็สอดคล้องกับตัว c p พนะครับหรือว่าตัวแมคโครแล้วก็โตแล้วก็โลตัสผลประกอบการก็ยังก็ยังเรียกว่าทำทำได้ดีอยู่นะครับแต่บาง e MA, เอิญเอสองตัวนี้จะให้เขาดันดัชนีขึ้นไปไกลๆมัน เขาก็ไม่ไหวไงใช่ไหมครับเพราะว่าเขาเป็นแค่2ตัวทีนี้ไม่ต้องพูดถึงคาปีตัวหนึ่งนะคาปีตัวหนึ่งนี่คือค่อนข้างจะนิ่งๆน,นะครับอย่าง BJC ที่รายงานกำไรแต่มาสีมาก็นิ่งๆไม่ได้แบบขยายตัวได้โดดเด่นมากเท่าไหร่นะครับไปดูสินค้าไอทีอย่างเช่นคอมเซเวน่นโอ้โหเราเห็น ผลประกอบการไตรมาส4ต่ำกว่าที่เราไเคาดการไว้เพราะมีการขายสินค้าที่มาร์จิ้นก็ต่ําลงเราเราตึงเห็นว่าทําไมกรอปโปรฟิตมาจินของอคอมเชิชนไตรมาส4มันปรับลงมาค่อนข้างเยอะก็สอดคล้องกับราคาหุ้นที่ที่ปรับลงมานะครับทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะพอดูมีน้ํามีเนื้อบ้างก็คือกลุ่มผลส่งนะครับก็เป็นท็อปพิกที่เราแนะนําตลอดคือตัวเอ t ทีนะครับคือช่วงหลังจากจุดจีนที่ผ่านมาปรากฏว่าจำนวนนักเที่ยวจีนที่เดินทางเข้ามาหรือแม้กระทั่ง เพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียดูดูแลมาเยอะกว่าที่หลายคนคาดการไว้นะครับก็เข้าใจว่าตั้งแต่1มกราจนถึงวันที่25ากุมภาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวทั้งหมดมาประมาณสักเกือบเกือบหล้านคนก็คิดเป็นการเติบโตก็มา4 8เมื่อเทียบกับปีที่แล้วม่มนเราเราก็าพอเห็นว่าทำไมอทีช่วงนี้ก็ราคาหุ้นก็ปรับขึ้นมาบ้างแต่นั่นแหละทั้งหมดทั้งปวงมันก็ไม่สามารถที่จะพาให้เด็กมันมันเคลื่อนไหวได้ได,ไ,ดได้ไกลนะทีนี้กลับมาไอ้เมื่อกี้เราเล่าไปแล้วว่าทำไมเซ็ต เออเราก็ต้องมาหาสาเหตุกันนะครับปีนี้คุ้นเที่ยงเอาเพอร์ฟอร์มอยู่เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นสหรัฐนะครับปีที่แล้วนีบอกว่า Magnificent ซเว่นปีนี้ผมบอกเลยว่าใช้เซเว่ไม่ได้เหลือแค่วันก็คือเหลือแค่เอ็นวีเดียตัวเดียวนะครับปรากฏว่าเออประกาศกําไรล่าสุดมาตอนแรกเราก็คิดว่าโหเอ็นวีเดียมันขึ้นมาขนาดนี้มัน ไอ้มันเรียกว่าพื้นฐานดีไหมมีมีพื้นฐานรองเราหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าเฮ้ยราคาหุ้นมันขึ้นมาจริงๆแต่ปรากฏว่าในขนาที่ราคาหุ้นขึ้นเนี่ย P/E มันตกตกลงก็แปลว่าผลประกอบการหรือว่าราคาหรือว่ากําไรเขาเขา,เขาทำได้จริงๆนะค,คือวันนี้โลกเราหรือว่าเอ่กรเทด์ของเราวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว,ว่ามันไปในทางที่เป็นพวก AI เป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ดูลองไปดูคลิปหนึ่งของ OpenAI นะครับเป็นคลิปที่ใส่เม s s a เข้าไปนะพิมพ์ว่าเรา,เราอยากให้ วิดีโอเคเตอร์เนี่ยมันออกมาในรูปแบบไหนนะครับโซราอ่าโซรานะครับของ OpenAI เนาะพิมพ์ลงไปปุ๊บเห็นที่ที่ที่เป็นคิวได้เขาบอกเขาอยากได้ผู้หญิงยิปเป็นผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุน่นแต่งกายงั้นอย่างนี้แบบมีไฟดีออนนิดนึงอะไรเงี้ยโ,โหพิมพ์ไปแป๊บเดียวเขาเมควิดีโอขึ้นมาให้โอ้โหแบบมันเป็นอะไรที่มันมันอเมซิ่งมากซึ่งก็ต้องยอมรับว่าไทายไม่มีตรงนี้คือเขาไปอีกหนึ่งระดับแล้วเขาไปแล้วใช่ไหมคะคือจากข้อความที่เป็นการให้ข้อมูลเรื่องของบทความภาพวาดตอนนี้เขาไปถึงวิดีโอแล้วซึ่่งงเเเมกะทรรนนนนตั้ีย มันดูจะไปได้ไกลามากขึ้นเรื่อยๆแต่เราไม่ได้มีธุรกิจส่วนที่ทำตรงนั้นใช่ใช่ไหะ<ช>ก็เลยจะไม่แปลกที่เราเห็นตลาดในต่างประเทศที่เขาโ r o รมากๆๆด้วยธุรกิจในสายของ AI แต่ว่าบ้านเราไม่มีนะคะ <ๆ S 2> ดังนั้นคือก่อนที่เราจะมุไปที่ตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะถ้าลองดูเฉพาะส่วนที่เป็นหุ้นไทยนะคะครเราอาจจะมีภาพของการโตที่ไม่ได้สูงมากนะคะคืออาจจะมีธุรกิจที่อยู่ในกลุ่มที่เป็น O c o n o m y นะคะ มันยังลงทุนอยู่ได้ไหมถ้าใครที่ยังถือหุ้นไทยอยู่ลงทุนทุ้นไทยอยู่เป็นหลักไม่เคยไปตลาดต่างประเทศเลยนาทีนี้ s a ไหมที่จะอยู่เพียงแค่ตลาดไทยตลาดเดียวโอ้ก็ต้องบอกตรงๆว่าวันนี้โลกเรามันก็ globalization มากขึ้นนะครับก็เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะลงเล่นหุ้นนอกลงทุนหุ้นนอกอาจจะเป็นอะไรที่ถือว่า challenge หรือยากเหมือนกันด้วยข้อมูลเรื่องราวที่มันจํากัดมากขึ้นนะครับแต่วันนี้ผมว่าโลกเรามันก็เปิดมากขึ้นนะครับก็ บลรี่ยก็มีเปิดให้ลงทุนในหุ้นต่างประเทศก็มีนะถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อได้นะครับทีนี้นกลับมาที่ตลาดหุ้นบ้างนะครับคือเอาอีกหนึ่นคือเท้าความก่อนคือเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเห็นนักลงทุนหลายท่านนะครับประสบความสําเร็จในการลงทุนในหุ้นไทยมัน,ม,นมันเป็นไปได้แล้วมันแล้วมันทำได้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเศรษฐกิจไทยก็มันก็อยู่ในจุดที่มันกลาลังเติบโตใช่ไหมครับเมื่อก่อนเศรษฐกิจไทยเนี่ยแม้กระทั่งยุคแรกคือยุคก,ก่อนที่เกิด ตัวต้มยำกุ้งนะครับปีนั้นปีก่อนก่อนนู้นนะปีประมาณแบบก่อนปี40เนี่ยเศรษฐกิจไทยก็โตปีหนึ่งแบบสหลักก็มีในบางครั้งนะครับแต่ตอนนั้นผมไม่ทัน,นผมอาจจะยังเด็กอยู่มากนะครับแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยมันก็เกิดอีกรอบนึงคือรอบที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์คริสิสนะครับรอบนั้นเนี่ยก็ตลาดหุ้นไทยก็ลงจาก800ลงม,ม,มาสัก200-300จุดตอนนั้นก็เข้าใจว่าหลายคนมีหลายท่าน V.I. หลายท่านก็ประสบความสำเร็จหรือว่าได้ได้จากตรงน,นั้นเงนแต่พอวัน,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 ว,นวันนั้นปีเนี่ยนัวปีนั้มก็ move มา ก็หลายปีละ2008มา2023ก็10กว่าปีละสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราโตแผ่วลงอันนี้ต้องยอมรับเหมือนกันว่าเราโตแผ่วลงหลังจากที่เรารเผชิญทั้งแฮมเบอร์เกอร์ครซิสเจอเรื่องของน้ําท่วมใหญ่นะครับหลังจากนั้นมาเศรษฐกิจไทยก็เริ่มแบบค่อยๆแผ่วลงแผ่วลงแผ่วลงนะครับมันก็สอดคล้องกับอ,อินเด็กซ์ที่ถามมาทําไมหุ้นไทยถึงไม่ไปไหนนะครับที่งๆ้เกิดใครไปดูกราฟใหญ่จริงหุ้นไทยมันอยู่ในกรอบข้างล่างก็มานพันสองข้างบนก็มานพ<ะ>ันแปดก็วิ่งอยู่ในกรอบนี้มาหลายปีและสิบป หลายคนก็บอกว่าเป็นลอสเด c เค e ก็ก็ก็เห็นด้วยนะครับทีเนี้ยมองไปข้างหน้าจริงเนี่ยเศรษฐกิจไทยในระยะกลางถึงยาวเนี่ยก็บอกตามตรงว่าเราก็คงยังไม่ได้เห็นการเติบโต,ตที่มันแบบมีนัยยะสําคัญมากนะครับเพราะว่าวันนี้เองถ้าเกิดเราเข้าใจาบริบทของเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ตีโตปีนึงก็ไม่เยอะอย่างเช่นรอบที่แล้วเนี่ยเราก็โฟคัสกันอย่างแมนชั่นโฟกัสปีนี้เนี่ยน่าจะโตได้ประมาณ3.4ไม่รวมตัวอลเลตถ้าเลิดถ้าเกิดรวมรวมตัวอลเลตเนี่ยโต3.8ปนะครับไปประมา,มา,มาประชุมกนงล่าสุดก็ ับลงมาแล้วเหลือเพียงแค่สองปลายๆเท่านั้นเองก็เราก็เราก็ไม่ได้เห็นเล็กๆสาแล้วปีแล้วก็ยังมีความหวังอยู่นะครับเเรามีเราเองเนี่ยมีปัญหาเชิงโครงสร้างเยอะในแง่ของเศรษฐกิจไทยนะครับทั้งเ,เรื่องของส่งออกที่ถือว่าเราเองที่ผ่านมาเคยเป็นเจ้าตลาดส่งออกโดยเฉพาะสินค้าเกษตรนะครับแต่วันนี้เนี่ยบางสินค้าเกษตรเราเองก็เริ่มสูญเสียความสามารถในการแข่งขันให้กับเพื่อนบ้านบ้างเช่นแบบเวียดนามมาเลยบางเนี่ยบางอย่างในบาง,งบาสินค้าครับเราเองก็เริ่มสูญเสีย กำลังส่งตรงนี้ไปนะครับทีนี้มาพูดถึงสินค้าพวกอุตสาหกรรมบ้างต้องบอกตรงๆว่าในแง่ของสินค้าอุตสาหกรรมเองเนี่ยไทยเราไม่ได้เป็นจุดเด่นตรงนี้นะครับเพราะว่าวันนี้อย่างที่เ,เล่าไว้ข้างต้นเรากราลังอยู่ในยุคที่เป็นพวกเซมิคอนดักเตอร์นะครับเป็นสินค้าพวกแบบปัญญาประดิษฐ์เป็นรถ EV นะครับโอเคแหละแม,แม้ช่วงนี้รัฐบาลพยายามที่จะสนับสนุนตัว E ีกีก็มาถูกทางแล้วแหละแต่มันจะส่งผลมากน้อยต่อเศรษฐกิจแค่ไหนเดี๋ยวคงต้องติดตามในในอนาคตอีกทีหนึ่งนะครับนั่นแหละคือปัญหาของเศรษฐกิจไทยที่่่สงออกก็เริม เครื่องยนต์หลักของเราเริ่มแบบปอแปรปอแปรที่ผ่านมาหลังปีส0ูย์เราได้ส่งออกมาเป็นเป็นพระเอกในการบูสต์ตรงนี้มาทีนี้มาดูในแง่ของคอนซัมชัน,นบ้างนะสมการ GDP คอนซัมชันเองเนี่ยที่ผ่านมาเราก็โตได้ดีอยู่นะครับโอเคหนึ่งก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวเดบหรือว่านี่คัวรเรือรเนี่ยเราไม่ได้สูงมากนะครับแต่มาวันนี้เนี่ยมันก็มีทั้งโปรมันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคือที่ผ่านมาถามว่าทำไมเศรษฐกิจไทยโตดีก็เพราะว่าโตจากการบริโภคแต่การบริโภคที่ผ่านามันโตได้เ้เากกก็พรรราาาาะโตจสง สร้างเดบสร้างนีขึ้นมาที่ผ่านมานีโคเรียนต่อไทยก็ค่อยๆแตกระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากแบบ5้าสิบหกสิวันนี้ก็ขึ้นมาน่าจะ90้าสิบเปอร์เซ็นต์จีดีพีแล้วะนะครับโอกาสที่การบริโภคไทยหรือว่าคอนซัมชันมันจะโตแบบแรงๆกว่านี้เนี่ยก็ยากแล้วกนะ่นเนาะใช่ไหมครับเราเราถึงเห็นว่าทําไมาเศรษฐกิจไทยมันแบบได้แค่นี้สองสามเปอร์เซ็นต์นะครับแม้รัฐบาลจะพยายามที่จะกระตุ้นอยู่ก็คือก,ก็ไม่ได้กระตุ้นอะไรได้เยอะมากนะครับแล้วปัญหาเรื่องนี้มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ ต้องบอกตรงว่าแก้ยากนะครับทีนี้ถ้าเกิดคอนซัมชันไม่ดีเอ็กซ์พอร์ตที่แบบว่าอาจจะดีจริงๆถ้าเกิดดูที่กระทรวงพาณิชย์รายงานเราอาจจะเห็นการโตในะอย่างเช่นเดือนมกราล่าสุดเนี่ยโต10%แต่ถ้าเกิดมองกันในภาพระยะย,ยาวเนี่ยเรา,เาโตน้อยกว่าเพื่อนๆถ้าเกิดคุณไปดูกราฟเ,เราจะเห็นเวียดนามโตแบบระเบิดเลย40กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งข้างในขนาดที่เราเองเ่ยโตแค่10%นะครับคอนซัมช um ันก็คือไม่ได้บอกว่าเราไม่โตนะแต่มันโตแต่แบบมันเริ่มน้อยแลวไง โตอ่คาคมชั่นเนี่ยเหลือเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซนต์ไมาตรวใมาหนึ่งโตแค่แปดเปอร์เซนต์็โอเคส่วนหนึ่งคือฐานฐานมันฐานต่ำเนี่ยนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดการบริโภคไม่โตเนี่ยคุณจะคุณจะคาดหวังว่า,วาการลงทุนให้เอกชนจะโตเนี่ยมันก็ยากเนาะเพราะว่าเอกชนเองถ้าเกิดว่าจะผลิตของขายเนี่ยก็ต้องมั่นใจว่าผลิตมาแล้วฉันจะขายของได้แต่วันนี้เนี่ยผมว่าเอกชนเองก็ก็มองนั่งนั่งมองตาก,กันแล้วก็สงสัยจะขายม่ได้เพราะว่าอย่างเช่น ผลประกอบการไตรามาสล่าสุดของกลุ่มอสังหาเนี่ยมันก็เริ่มเห็นสัญญาณของการเรียกว่ามีสัญญาณบางอย่างบางสัญญาที่เตือนอยู่เพราะว่าอย่างเช่ชนตัวรีเจคเลทหรือว่าตัวที่แบบว่าคนไปซื้อบ้านแล้วขอกู้เนี่ยปรากฏแบงก์เริ่มตีปกนะครับแล้วเราก็เริ่มเห็นข่าวมากขึ้นว่าวันนี้เนี่ยอสังหาริมทรัพย์ที่ราคาต่ํากว่า,าต่ำกว่าทั้งสามล้านเนี่ยมันเริ่มเห็นสัญ,ญญาณของการเรียกว่าชําระไม่ไหวกันมีปัญหากันอันนี้มันก็สะท้อนภาพาใหญ่เศรษฐกิจไทยว่าวันนี้เนี่ยคนมัน ไทยแบกหนี้กันเยอะคอนซัม p t น o n ก็น่าจะโตยาก์พอร์ตก็คงก็ก็อ,อ,อ,อาจจะยังโตได้แต่คงไม่สามารถที่จะไปแข่งขันได้แบบได้สมบูรณ์กับกับต่างประเทศได้นะครับลงลงทุนให้กับชนไม่ต้องพูดถึงโอกาสจะโตก็ยากเพราะฉะนั้นมันดูแล้วมันก็ดูค่อนข้างจะไปได้ยากในในระยะยาวเศรษฐกิจไทยมันก็กลับมามองที่ตลาดหุ้นบ้างน,นะครับก็ตั้งแต่ผมทำงานเป็นนักวิเคราะห์ม,มาเนี่ยก็ฝันเหลือเกินว่าจะได้เห็น EPS ของตลาดหุ้นเนี่ยไปแตะที่100บาทต่อหุ้นนะครับทำงานมาก็น่าจะ7 8ปี10ปีแล้ว ก็ยังฝันอยู่เพราะว่าวันนี people ้ก็ยังไม่ถึงสักทีนึงนะครับตอนแรกทุกทุกตอนแรกทุกคนก็มองว่าอ้าเดี๋ยวเอาวะเริ่มปีใหม่ฟ้าใหม่ไปร้อยบาทต่อคุณก็ทุกคนบอกอย่างนั้นสักพักหนึ่งค่อยๆปรับลงปรับลงไป็อย่างทุกปีเลยนะครับนี่คือเหตุผลว่าทาไมเราควรจะต้องกระจายการลงทุนไปยังต่างประเทศบ้างเพราะว่าด้วยเศรษฐกิจไทยที่ระยะยาวมันดูแล้วอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ ทีนี้เราอาจจะเห็นว่าหุ้นไทยไม่ไปไหนเลยนะคะคือย้อนหลังกลับไป10ปีตั้งแต่ปี2014เราก็อยู่ประมาณนี้แหละคะคือพันสต้นๆนะคะตอนนี้เราก็กลับมาเราก็อยู่ใกล้เคียงเดิมนะคะหลายๆคนบอกว่าเป็น loss d e c a d อย่างที่คุณวัฒน์พูดถึงนะคะ loss มาแล้วถึงปัจจุบันนะคะที่น่ากลัวก็คือเราจะ ทำสถิติต่อไปหรือเปล่าอีกสิปีข้างหน้ามันจะเป็นแบบนี้ไหมคือถ้ามองอย่างที่คุณวัฒน์มองนะคะเครื่องยนต์กลไกลทั้งภาคของการส่งออกการบริโภคแล้วก็การลงทุนเอกชนมันก็ยังไม่เห็นโอกาสของการเติบโตได้มากกว่านี้มากนักน,นะคะเรามีความเสี่ยงไหมที่อีกสิปีข้างหน้าเราก็จะอยู่อย่างนี้แหละผมก็คิดคือถ้าเกิดเราพูดกันตามตรงนะก็ผมก็คิดว่ามันก็ยังอาจจะยังเป็นอย่างนั้นอยู่ เว้นแต่ว่ารัฐบาลจะสามารถที่จะผลักดันอะไรใหม่ๆได้ะ <c oughs> นะครับก็ได้แต่คาดหวังว่าอย่างสิ่งที่นายกเพิ่งแถลงไปเมื่อในวัน<ช>วันศุกร์ที่ผ่านมาคือเรื่องับการบวีนที่ผมว่าโอเคนะนะครับแล้วก็รอดูว่าหลังจากนี้เนี่ยเรื่องของโครงการต่าง,าง,างๆนานาจะได้จะได้คลอดมาไหมหรือว่าไม่กระทั่งการลงทุนจากต,ต่างประเทศจะจะเกิดขึ้นไหมเพราะว่าตอนนี้ก็เข้าใจว่าเรามีการไปเชิญชวน ตาา่างประเทศมาลงทุนเยอะแต่ก็ต้องบอกตรงว่าไซส์วันนี้มันยังไม่ได้ใหญ่มากนะครับไซส์ของที่ที่เขาตั้งเป้าว่าจะาลงทุนมันก็แค่แบบหลักแสนล้านเนะ่ยคือคือหลายคนอาจจะมองโอ้แสนล้านเยอะแต่จริงน้อยนะครับเมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจไทยเพร,ราะว่าวันนี้เนี่ยขนาดเศรษฐกิจไทยอยู่ประมาณสัก17ล้านล้าน18ล้านล้านประมาณนี้ถ้าเกิดคุณเอา1นึ่งแสนล้านไปไปคำนวณในสมการ GDP ีพีมันก็ นิดเดียวไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับก,ก็คงต้องรอดูโครงการใหม่ๆและว่าว่าในอนาคตในรัฐบาลจะมีการกระตุ้นทางไหนนะครับส่วนอีกอันหนึ่งที่ลุ้นอยู่ก็คือตัวแลนด์บิดก็ถ้าทําได้ผมว่าดีนะเพราะว่าถ้าเราเข้าใจโลเคชันของประเทศไทยถ้าเราตัดตรงนั้นทิ้งอ่ะมันจะเปิดมันจะเปิดช่องในการแขบบนส่งไปยังขึ้นไปแบบไปเวียดนามไปจีนได้ไดไง่ายมากขึ้นถ้าเกิดทําแลนด์บิดได้ก็ ก็อาจจะทําให้เศรษฐกิจไทยดูมีอะไรขึ้นมามากมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดยังยังไม่ได้มีอะไรอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยผมคิดว่ามันก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละวิ่งอยู่ในกรอบนี่แหละพันสองก็คุณตีง่าย e p พสหนึ่งร้อยบาทต่อหุ้นนะครับคุณให้พเท่าไหร่ล่ะถ้าคุณให้สิบเท่าแนวรับก็พันหนึ่งพันจุดอ่าให้พีสิบสองเท่าก็พันสองร้อยจุดข้างบนเท่าไหร่สมมุติพีสิบแปดเท่าเต็มที่ก็พันแปดที่เราเคยไปมาถึงเราก็ตันแหละก็ขึ้นกับว่าหลังจากนี้เราจะมีอะไรใหม่ๆมาดันไหมแต่ คือถ้าดูบริษัทจดทะเบียนจริงๆริงเนี่ยผมว่าบริษัทจดทะเบียนไทยอ่ะมีข้อดีข้อหนึ่งข้อดีก็คือว่าเงินเงินเยอะมากเงินสดในบาลานซ์ชีดอ่ะอย่างปตทในเงินสดเนี่ยเป็นแสนล้านเลยนะปตทปตทอสอพอพวกเนี้ยคือเงินสดแบบเพียบมากแต่ประเด็นก็คือว่าผมว่าผมเข้าใจว่าในในแง่ของมีเนจเมนหรือผู้บริหารวันนี้เนี่ยโอ,โ,อโอ้ฉันมีเงินแหละแต่ฉันจะไปทําอะไรดีหรือจะไปลงทุนด,ดีอะไรดีให้มันแบบมันสกเส็นเนี่ยผพว่าโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่ยังยากอย,กอยู่แต่ถ้าเกิดเขาสามารถที่จะลงทุน ก้อนใหม่ๆได้เช่นวัลทอเริ่มที่จะชิฟจากตัวพลังงานเก่าๆนั่โออีคมม่เริ่มแบบเอาออกแล้วอย่างเช่นเราเห็นเมื่อก่อนวอาก็ถ้าเกิดคิดคิดไม่ออกก็ตมน้ามันใช่ไหมวันนี้โออาก็เริ่มเห็นเรื่องของเริ่มเห็นวิวัฒนาการใหม่ๆนะครับเช่นแบบไปซื้อร้านซักลีดไปซื้อร้านพวกแบบอเมซอนทาพวกคาปี่แล้ววกนี้ผมเผมชื่อว่าผู้บริหารทางกลุ่มวัลทอยนี่ก็คงมองเห็นแล้วลว,ว่าในอนาคตเนี่ยน้ำมันมันคงไม่ได้ ไม่ได้มาไหนในไกลามากก็คงต้องชิปมาอุตสาหกรรมอื่นแต่นั่นแหละมันก็มีข้อดีข้อดีคือวันนี้เราพร้อมลงทุนแต่จะลงทุนอะไรแล้ว make return on equity หรือว่าผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็คงต้องเป็นโจทย์ให้กับให้กับทาง r e s e ต company อยู่นะครับก็คงอมองประมาณนี้ว่าวันนี้เราเรา,เราต้องรออะไรใหม่ๆ news curve ที่จะเข้ามา บูสไทยแต่ถามว่าเราจะหมดอนาคตขนาดนั้นไหมผมว่ามันก็ไม่ขนาดนั้นนะนะครับเพราะว่าอย่างตัวเล่ท่องเที่ยวเนี่ยเราก็บอกตามตรงว่ามันก็เป็นเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นต่อเนื่องนะครับเราเองอยู่ประเทศไทยเราอาจจะไม่รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบมันว้าวับเราแต่จริงๆนะบอว่าในสายตาต่างชาติเนี่ยผมว่าบางอย่างเขาก็เขาอาจจะชอบก็ได้อย่างเช่นแบบว่าัวเล่ท่องเที่ยวมันก็สะท้อนชัดเจนนะครับว่าปีถ้าเกิดเราไปดูปี2019เนี่ย เรามีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวมาสัก40ล้านคนนะครับในแต่ถ้าเกิดไปเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดอย่างคนไทยเองเนี่ยชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเทียเ่ยวเกาหลีเฮ้ยเราเราลองเช็คไหมว่าตัวเลขคนต่างชาติที่เดินทางไปเที่ยวเกาหลีกับญี่ปุ่นเป็นเท่าไหร่ปรากฏปรากฏว่าน้อยกว่าเรานะเข้าใจว่าญี่ปุ่นเนี่ยน่าอยู่มาสัก3ามสิบล้านคนต่างชาติเดินทางเข้าไปเกาหลีเองเนี่ยน่าอยู่มาสักยี่สิบล้านคนแต่ไทยเองเนี่ยประมาณสี่สิบล้านคนเฮ้ยมันอย่างน้อยตัวเลขสะทอแล้วว่าไอ้สี่สิบล เข้ามาไทยอะ่ะมันอย่างน้อยเขาก็คงเห็นอะไรบางอย่างในประเทศเราผมว่าอย่างน้อยก็คืออาหารก็ก็โอเคอร่อยดีไม่ก็ไม่แพงมากนะครับบางทีเราเป็นคนไทยเราอาจจะรู้สึกว่าค่าของชีพเรามันดูแพงจังแต่ถ้าเกิดคุณไปดูในสายตาต่างชาติเขาสึกโอ้โ,อโหแบบชี้มากๆเลยใช่ไหมครับอย่างเช่นโคบ้านเรานี่ก็ปองหนึ่งก็ยีิบาทผมเคยเที่ยวต่างประเทศกระปองหนึ่งก็หกสิบก็มีร้อยหนึ่งก็ไม่เคยเจอมาแล้วนะครับและอย่างที่บอกไปคือ,อประชากรโลกวันนี้มันคือประมาณสักแปดพันล้านคนนะครับ แล้วถ้าเกิดไปดูหนึ่งในสามเนี่ยอยู่ใกล้ใกล้ใกล้กลประเทศไทยเลยนะคืออินเดียแล้วก็จีนซึ่งวันนี้ประ,ประชากรของอินเดียเนี่ยกำลังน่าจะคอเข้าใจว่าตอนนี้เป็นเป็นเบอร์นหนึ่งไปละแล้ววันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวจากอินเดียเดินทางเข้ามาเที่ยวเที่ยวไทยเยอะมากนะครับค,คุณเราคิดน,นะว่าปีที่พีของอ่านักท่องเที่ยวต่างชาติของเราคือ4ี่สี่สิบล้านคนแต่คุณต้องไม่ลืมนะครับว่าตลาดเนี้ยตลาดการท่องเที่ยวทั้งโลกคือ8ปดพันล้านโหแปลว่าอัพไซด์มัน มหาศาลนะครับแล้วผมเชื่อว่าประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในเดสิเนชันต้นๆของของโลกที่คนอยากจะมาเที่ยวกันมาดูวัฒนธรรมมาดูเค้าเจอร์กันนะครับก็ผมเชื่อว่าคําว่าซอฟต์พาวเวอร์จริงๆมันก็มีอะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่าน,นั้นนะผมผมเชื่อว่าคําว่าซอฟต์พาวเวอร์มันคือการส่งออกส่งออกวัฒนธรรมออกไปอย่างเช่นทําไมเราถึงดูดูหนังเกาหลีแล้วเราอยากไปเพราะว่าจริงๆเราเราเราไม่รู้ลึกเราเรา,เร,ารู้ไหมครับว่าลึกๆล้วเนี่ยการที่เราดูหนัง ของเกาหลีหรือซีนีเกาหลีเนี่ยมันคือการส่งเค้เจอร์ของเขาส่งออกวัฒนธรรมเช่นแบบว่าเฮ้ดูเรื่องอีแตวนอ่ะขอไปหน่อยอีแตวอนเป็นยังไงอะไรแบบนี้แล้วผมว่าไทยเองก็มีเค้าเจอร์ตรงนั้นซอฟต์พาวเวอร์ของเราเนี่ยคืออผมพูดได้เยอะนะครับอาหารการกินสถานี่ท่องเที่ยววัดวัฒนธรรมทั้งหลายแหละคือพวกนี้ทุกอย่างเป็นซอฟต์พาวเวอร์หมดนะครับแล้วผมเชื่อว่าคนต่างชาติก็อยากจะมามาเห็นตรงนี้อีกอย่างนึงเรายังมีทังมีทั้งภูเขามีทั้งทะเลที่แบบว่าคุณอยากจะไปเที่ยวภูเขาคุณก็ไปเที่ยวเชียงใหม่ว่าไป แต่ถ้าเกิดอยากไปเที่ยวทะเลคุณก็บินลงไปภูเก็ตซึ่งประเทศไทยมีครบเนาะทั้งภูเขาและทะเลคุณสามารถไปเที่ยวบินเชื่อมกันได้หมดและหรือถ้าเกิดคุณอยากช้อปปิง้งอยากทานอาหารนะมากรุงเทพซึ่งวันนี้ผมเชื่อว,ว่าผมมองว่าระบบความน่าของบ้านเรามันก็เริ่มก็ดูดีขึ้นนะสถานที่ที่แบบเป็นแบบสถานที่ใหญ่ๆเช่นแบบสยามพารากอนนะรับเจนท่นเบลเยาวราชวนันนี้ขนส่งมวลชนทั่วไปก็เข้าถึงแล้วนะครับมันก็ยังพอมีโอกาสในการลงทุนอยู่แต่อย่าอย่าไปมอง เพียงแค่อินเด็กเพราะถ้าเกิดมองมองเพียงแค่อินเด็กอย่างเดียวแน่นอนว่ายังไงมันก็มันก็แพ้ต่างชาติเพราะว่าอย่างที่บอกไปหุ้นไทยวันนี้ที่เป็นมาร์เก็ตแคปใหญ่มันไม่ได้ไปไหนได้ได้แรงมากก็คงต้องเน้นเป็นเลกลักษณะการเรียกว่า selective buy ไปนะครับส่วนลอดลอดได้เขตไหมคงต้องให้เป็นเรื่องของรัฐบาลหรือว่าไม่กระทั่งบริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะสามารถนําเงินที่มีอยู่ไปลงทุนได้ให้มันเกิดแบบนวัตกรรมใหม่ๆได้ไหมหรือทําอะไรให้แบบเอ๊ะมันเห็นอะไรมากขึ้นนะครับค่ะ